สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูอันจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม เคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจอง เครื่องมือสื่อสาร เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ
วิทยุใช้สื่อสารในการฟัง จดหมายนั้นไว้เขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ไว้พูดคุยถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพใส เสียงชัดเจน ไว้ดูไว้ฟัง วิทยุใช้สื่อสารในการฟัง จดหมายนั้นไว้เขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ไว้พูดคุยถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพใส เสียงชัดเจน ไว้ดูไว้ฟัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูอันขอลาไปก่อน บ๊ายบาย